กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ นายรพัสวัตรวรทัพสิริหรือนนท์ราซิโอนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาจัดรายการในรูปแบบของพอดแคสต์ในเรื่องของธรรมะนะครับผมนะฮะท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ก็เคยอาจจะได้ยินมาว่าคำสอนของสาวกนั้นน่ะเชื่อถือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหลายๆสำนักเขาก็พูดกันนะครับว่าเฮ้ย ยึดคำพระพุทธเจ้าเป็นหลักนะคำสอนสาวกเนี่ยใช้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถามว่ามันจริงไหมในส่วนของตรงนี้ที่หลายๆสำนักเขาอ้างมานะครับผมบางสำนักเนี่ยถึงขั้นไปตัดพระวินัยเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบข้อกันนะครับบางสำนักเนี่ยก็ตัดนิทานชาดกบอกว่าเชื่อถือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบกันครับในส่วนของคำสอนสาวกเนี่ยเชื่อถือได้หรือไม่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่าพระธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับพระธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ท่านเนี่ยทรงตรัสเอาไว้อย่างดีแล้วนะครับผมก็ตรงกับบทสวดธรรมคุณนะครับในส่วนของสวากขาโตภควตาธัมโมซึ่งแปลว่าพระธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านเนี่ยทรงตรัสเอาไว้ดีแล้วนะครับผมแต่ทีนี้นะครับผมถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสได้ศึกษาในเรื่องของพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับผมก็จะพบว่าหลายๆพระสูตรนะครับเอ่อผู้ที่บรรยายเนี่ยหรือผู้ที่แสดงธรรมเนี่ยนะครับก็เป็นสงฆ์สาวกนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยเป็นฆราวาสทั่วๆไปอย่างเงี้ยอย่างเช่นเอ่อจิตตคฤหบดีเนี่ยนะครับผมตัวท่านเองเนี่ยก็มีความเป็นเลิศด้านการบรรยายธรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของพระสูตรเนี่ยในเรื่องของสัญโยชน์สูตรเนี่ยนะครับผมตัวของท่านเองเนี่ยก็เป็นผู้บรรยายเรื่องนี้นะครับผมเป็นผู้บรรยายเรื่องนี้นะฮะในเรื่องของเอ่อสัญโยชน์สูตรนะครับว่าสัญโยชน์เนี่ยต่างอาจต่างพยัญชนะกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปหาอ่านกันได้นะครับในส่วนของพระสงฆ์สาวกเนี่ยนะครับอย่างเช่นเอ่อพระสารีบุตรเนี่ยนะครับตัวของ ท่านเองเนี่ยนะครับก็ได้บรรยายในหลายๆพระสูตรนะครับอย่างเช่นอานาปานกถา นะครับซึ่งอานาปานกถาเนี่ยก็จะบรรยายเกี่ยวกับเอ่ออานาปานสตินะครับเอ่ออย่างพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ตรัสเรื่องอานาปานสติเอาไว้อะนะครับผมก็คือว่าอานาปานสติเนี่ยต้องปฏิบัติทั้งหมดสิบหกขั้นนะครับแล้วพระสารีบุตรเนี่ยนำมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมต้องให้ครบสิบหกขั้นถ้าไม่ครบจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วระหว่างการปฏิบัติเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะครับผมท่านก็นำมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับอย่างในอนุมานสูตรเนี่ยนะครับผมพระโมคคัลลานะเนี่ยก็อธิบายเอาไว้นะครับว่าทำยังไงให้เราเป็นคนว่าง่ายทำยังไงให้เราเป็นที่รักของผู้อื่น นะครับเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับว่าพระสูตรที่ผมยกมาเนี่ยนะครับก็เป็นผู้เอ่อคนที่แสดงเนี่ยก็ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแต่เป็นพระสงฆ์สาวกอย่างพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรนะครับแล้วก็รวมไปถึงจิตตคฤหบดีที่ท่านเนี่ยเออเป็นฆราวาสนะครับผมฆราวาสแต่ว่าท่านบรรลุอนาคามีนะครับผมแล้วก็มีตำแหน่งเนี่ยเป็นอัครอุบาสกด้วยนะครับผมก็คือว่า เอ่อตำแหน่งอัครสาวกเนี่ยไม่ได้มีแค่พระภิกษุสงฆ์อย่างเดียวนะครับภิกษุณีก็มีนะครับอุบาสกอุบาสิกาก็มีนะครับผมนะฮะท่านก็บรรยายเอาไว้นะครับในสัญโยสูตรนะครับแล้วก็อีกหลายๆพระสูตรนะฮะที่ที่ผมเคยเคยอ่านนะครับผมเรื่องของการบรรยายธรรมของจิตตคฤหบดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นฆราวาสที่มีความเป็นเลิศด้านการบรรยายธรรมก็คือนี่เรียกง่ายว่าถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากจิตตคฤหบดีนะครับก็ยังมีอุคคฤหบดีนะครับกับอุคตะคฤหบดีที่ท่านเนี่ยบรรยายธรรมให้กับเอ่อพระสงฆ์ฟังนะฮะเป็นฆราวาสแต่บรรยายธรรมให้พระสงฆ์ฟังนะครับผมซึ่งตอนหลังเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ออกมารับรองนะครับว่าธรรมที่อุคตะคฤหบดีบรรยายเนี่ยนะครับผมสามารถนำไปใช้ได้เป็นจริงถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราพิจารณาจากพระสูตรเนี่ยเท่าที่เราพิจารณาจากพระสูตรตามที่ผมว่ามาเนี่ยนะครับก็ผู้ที่บรรยายเนี่ยเป็นสงฆ์สาวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมแล้วผมมีข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะ ฝากเอาไว้กับท่านผู้ชมอะนะครับก็คือว่า เอ่อตอนนั้นนะครับมีพระสงฆ์สาวกรูปหนึ่งซึ่งผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้วอะนะครับผมตัวท่านเองเนี่ยกำลังบรรยายธรรมอยู่นะครับพระเจ้าเดินมาได้ยินเข้าพระเจ้ายังไม่เดินเข้าไปเลยครับ นะฮะพระเจ้าไม่เดินเข้าไปนะฮะครับผมแล้วพอตอนหลังสาวกเนี่ยบรรยายธรรมเสร็จปุ๊บพระเจ้าก็บอกว่าถ้าเป็นตัวท่านแสดงเนี่ยท่านก็บรรยายลักษณะแบบนี้ นะครับท่านก็บรรยายลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราพิจารณาจากสองข้อที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือเรียกง่ายว่าหลายๆพระสูตรเนี่ยเป็นสงฆ์สาวกบรรยายแล้วก็เป็นฆราวาสนะครับฆราวาสที่เป็นเอ่อฆราวาสที่มีเอตทัคคะเนี่ยนะครับเป็นผู้บรรยายเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงที่พระเจ้าบอกว่าถ้าเป็นตัวเราเนี่ยก็บรรยายลักษณะแบบนี้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็ชัดเจนนะครับว่าเอ่อ คำสอนเนี่ยนะครับผมคำสอนสาวกเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้ นะครับคำสอนสาวกนะสามารถนำมาใช้ได้ก็คือเรียกง่ายว่าสามารถนำมาปฏิบัติได้นะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสยังไงพระสงฆ์สาวกก็ตรัสแบบนั้นครับ อันนี้ผมขอยืนยันนะฮะครับผมแล้วก็ มีในส่วนของเอ่อ ถ้าเรามาพิจารณาดูดีนะครับผมว่า พระไตรปิฎกเนี่ย ผู้ที่ทำสังคายนาเนี่ยนะครับไม่ใช่พระพุทธเจ้านะฮะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยครับเป็นผู้แนะนำว่าเออให้ทำการสังคายนานะครับ ผู้ที่ทำสังคายนาเนี่ยนะครับเป็นพระสงฆ์สาวกนะฮะ นะครับอย่างเช่นพระมหากัสสปะพระอุบาลีนะครับพระพระอานนท์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พระภิกษุเนี่ยที่เป็นปฏิสัมภิทาสี่เนี่ยอีกห้าร้อยท่านเนี่ยนะครับผมเข้าเข้ามาร่วมทำสังคายนาด้วยนะครับเออนะครับผมก็สังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยสังคายนาครั้งที่สอง สาม สี่เรื่อยมาเนี่ยนะครับพระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ทำนะฮะพระสงฆ์สาวกเนี่ยเป็นผู้ทำนะฮะ ครับผมนะฮะซึ่งเราพิจารณาจากตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าคำสอนเนี่ยนะครับเออ ยึดของพระพุทธเจ้าเนี่ยดีครับแต่ต้องไม่มองข้ามคำสอนของพระสงฆ์สาวกด้วยนะครับผมเพราะว่าคำสอนของพระสงฆ์สาวกนะครับก็บรรยายไปในลักษณะแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันกับพระพุทธเจ้านะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรามาพิจารณาเนี่ยนะครับผมว่านิกายของพุทธศาสนาเนี่ยแบ่งออกเป็นเอ่อสองนิกายในปัจจุบันนี้นะครับก็คือนิกายเถรวาทกับนิกายมหายานบางทีบางครั้งเขาก็แยกวชิรยานออกจากมหายานบางทีเขาก็นับรวมกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่านิกายหลักๆเนี่ยมีอยู่สองนิกายก็คือเถรวาทกับมหายานนะครับถามว่านิกายเถรวาทเนี่ย คืออะไรเราต้องทำความเข้าใจคำว่าเถรวาทก่อนนะครับคือคำว่าเถรวาทเนี่ยนะครับนะฮะก็คือเป็นนิกายที่ยึดมติพระเถระที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งอะนะครับผมก็คือเรียกง่ายๆว่าพระมหากัสสปะแล้วก็พระอานนท์นะครับผมแล้วก็พระอุบาลีแล้วก็พระภิกษุที่เป็นปฏิสัมภิทาสี่เนี่ยที่เข้าร่วมห้าร้อยท่านเนี่ยนะครับในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่ถ้ำสัตบัญคูหานะครับแคว้นมคธนะครับผมนะฮะซึ่งนั่นแหละครับก็คือนิกายเถรวาทเนี่ยจะยึดมติพระเถระที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนะครับผมนะฮะเอาเอ่อยึดมตินี้เลยนะครับแล้วก็ยึดมติเนี้ยมาโดยตลอดนะครับแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี้ยประเทศไทยพม่าลาวเขมรนะครับก็ศรีลังกาด้วยนะครับก็เป็นนิกายเถรวาทก็คือเป็นนิกายที่ยึดถือคำยึดถือมติพระเถระที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ย มาเอ่อมาโดยตลอดนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าถ้าคำสอนสาวกเนี่ยอันนี้ผมให้เป็นข้อสังเกตนะฮะถ้าคำสอนสาวกเนี่ยใช้ไม่ได้หรือผิดจริงหรือเราต้องยึดแต่คำสอนพระเจ้าอย่างเดียวเนี่ย ผมพูดนะครับว่า ป่านนี้พระเถระเนี่ยคงตัดพระสูตร ที่แสดงโดย เอ่อ จิตตคฤหบดีอุคตะคฤหบดีอุคคฤหบดีรวมไปถึงพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะพระธรรมทินนาเถรีพระเขมาเถรีไปเรียบร้อยแล้วครับ คง คงตัดออกเลยอะนะครับผมคงคงตัดออกแน่นอนอะนะฮะครับผมเพราะว่านิกายเถรวาทอย่างที่บอกอะครับคือการยึดมติพระเถระที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งซึ่งเป็นพระอรหันต์หมดเลยนะครับแล้วเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาด้วย นะครับผมนะฮะก็คือคงพระเถระก็คงตัดออกไปนานแล้วอะนะครับคงไม่มาปล่อยจนถึง ปัจจุบันนี้แน่แน่นอนอะนะครับผมนะฮะครับผมก็อันเนี้ยผมอยากจะฝากไว้ให้ท่านผู้ชมอะได้ลองไปพิจารณาดูนะครับตั้งแต่เรื่องแรกนะครับว่าหลายพระสูตรเนี่ย มีพระสาวกรวมไปถึงสาวกที่เป็นคนธรรมดาเนี่ย เป็นผู้บรรยายนะครับอย่างจิตตคฤหบดีแล้วก็อุคตะกับอุคคฤหบดีอ่ะเป็นผู้บรรยายนะครับนะครับสองนะครับผมก็คือเรียกง่ายว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยขณะตอนที่พระสงฆ์สาวกเนี่ยบรรยายธรรมอยู่ตัวท่านก็ไม่เดินแทรกเข้าไป นะครับแล้วบอกด้วยว่าถ้าเป็นตัวเราเนี่ยก็บรรยายลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วตรงจุดเนี้ยก็ชี้ให้เห็นนะครับว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่แบบว่าให้เกียรติพระธรรมมากอะนะครับผมคือ นะฮะเพราะว่าธรรมนี่ก็เป็นสรณะสรณะเออสรณะท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับผมในการเอ่อในหนึ่งในพระรัตนตรัยที่เราจะต้องเคารพและบูชานะครับผมนะฮะแล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ย บ้านเราเนี่ยเป็นนิกายเถรวาทก็คือ เป็นนิกายเนี่ยที่สืบมาตั้งแต่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งอะนะครับผมเรียกว่าเป็นนิกายดั้งเดิมเลยนะครับที่คงคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้นะครับผมก็คือเป็นนิกายที่ยึดมติพระเถระเนี่ยที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมนะฮะถามว่า ถ้าหากว่าคำสอนสาวกเนี่ยไม่ดีจริงหรือผิดทางหรือ มันไม่ถูกเนี่ย พระเถระเนี่ย จะต้องตัดออกแล้วต้องตัดสังคายนาครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับเขาจะไม่ไม่ปล่อยให้มาจนถึงทุกวันเนี่ย นะครับผมอันนี้ผมอยากจะฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับในเรื่องของคำสอนของเนี่ยของพระสาวกอะนะครับผมว่าสรุปแล้วเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ เพราะว่าคำสอนสาวกไปในทิศทางเดียวกับพระพุทธเจ้าหมดเลยไม่มีอะไรมาแบบมาขัดแย้งหรือมาย้อนแย้งอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะแล้วถ้าเกิดเราคิดในอีกแง่มุมหนึ่งอะนะครับเป็นถือผมถือว่าเป็นแง่มุมที่สี่นะ ถามว่าถ้าเกิดว่าคำสอนสาวกไม่ดีจริงอะนะครับผมก็คงไม่มีสาวกที่เป็นเอตทัคคะด้านการบรรยายธรรมอย่างพระธรรมทินนาเถรีนะครับรวมไปถึงจิตตคฤหบดีที่เป็นฆราวาสแล้วก็เอตทัคคะด้านพหูสูตรแบบนางขุททชุตรานะครับผมแล้วแม้แม้กระทั่งฝ่ายพระภิกษุก็มีนะครับอย่างพระเอ่ออย่างพระกุมารกัสสปะเนี่ยก็มีความเป็นเลิศด้านการเอ่อแสดงธรรมที่แบบว่ามีความวิจิตรนะครับผมก็คงไม่มีพวกท่านเหล่านี้แน่นอนนะครับถ้าเกิดคำสอนของพระสาวกเนี่ยใช้ไม่ได้หรือมันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อยากจะฝากเอาไว้ให้คิดสี่ข้อนี้นะครับผมนะฮะก็เห็นหลายๆสำนักเนี่ยตอนนี้คือหลายๆสำนักเนี่ยมักจะชอบอ้างนะครับว่าคำสอนสาวกเนี่ยใช้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้แต่เอ่อคำสอนของของเอ่อพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า คุณ พูดพูดถามว่าพูดผิดไหมอ่ะผิดนะครับผมผิดเต็มประดาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ชมคิดไว้เสมอนะครับว่า เออในส่วนของ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเออถูกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคำสอนภาษาวกเนี่ยเราก็ต้องนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยนะครับผมไม่ใช่ไปตัดทอนนะฮะแล้วอย่างบางบางสำนักเนี่ยเท่าที่ผมได้ยินข่าวมานะครับว่า ไปตัดพระอภิธรรมกับชาดกออก นะครับไปตัดพระอภิธรรมกับชาดกออกนะฮะซึ่งเรื่องอภิธรรมกับชาดกเนี่ยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนี่ยตัวผมอ่ะจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้เอาในเรื่องของคำสอนของพระสาวกก่อนนะครับว่า ถูกไหมควรที่จะนำมาปฏิบัติไหมอะไรเงี้ยหรือควรที่จะตัดออกไหมนะครับซึ่งคำตอบผมก็ได้ให้ไปแล้วนะครับผมนะฮะก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็อยากจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เราพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ